เดี๋ยวนิวจะมา try on ตัวชุดเดรสกันนะคะ นิวเคยลองไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้จะมีแบบไม่เรียบร้อยเรื่องเศษด้าย ตัวเนี้ยเรียบร้อยมากกว่า เพราะว่าตัวที่สองเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรก คือเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง จักรก็ใช้ไม่เป็น เปิด YouTube ไปตามขั้นตอนว่าแบบแต่ละขั้นตอนจักรตรงเนี้ยมันต้องทำยังไง ใส่ด้ายยังไง อ่ะ แอบฟิตนิดนึง แล้วก็แบบตลกดี <laughs> ตอนนี้คือรัดตูดมาก แล้วตรงนี้ก็คือใหญ่เกิน มันใหญ่มาก แบบว่าเป็นชุดท้อง ชุดคนท้องได้เลยอะ แต่มันก็ตลกดี ตรงคอก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ คือนิวอาจจะต้องตัดให้มันเป็นสองท่อนอะเพราะว่ามันรัดตูดตรงนี้พอดี ตอนแรกตั้งใจว่าอันนี้มันจะอยู่ตรงข้างล่างลงมาตรงนี้ แต่นี้รัดตูดนิดนึง ตอนที่นิวทำตรงชายระบายอันเนี้ย คือนิวทำผิดอยู่สามรอบจนแบบคิดว่า หรือว่าเราจะไม่ทำแล้วดี เพราะว่า <laughs> มันผิดแบบเย็บสองชิ้นต่อกัน แล้วก็ข้างนี้เป็นด้านถูก ส่วนข้างล่างเป็นด้านผิด พอเย็บครั้งที่สอง ข้างบนเป็นด้านผิด ข้างล่างเป็นด้านถูก รอบที่สามนะคะ ถึงได้ออกมาเป็นด้านถูกกับด้านถูก ด้านผิดกับด้านผิดอยู่ถูกด้านกัน คือนิวตัดตั้งแต่ตอนที่นิวมาอยู่ได้ประมาณ 2 เดือน ตอนนั้นตูดมันยังไม่ได้แน่นขนาดนี้ มันใส่แล้วมันก็พอดี แต่ตอนนี้คือแน่นตูดมาก ต้องตัดเป็นสองเซตแหละ นิวเป็นอีสุกอีใส ตอนคริสต์มาส ก่อนคริสต์มาส 1 วีค นิวเป็นอีสุกอีใส ของขวัญจากซานต้าหรือเปล่า เพิ่มภูมิคุ้มกัน อันนี้ก็คืออีสุกอีใสนะคะ ที่เป็นร่องรอยอยู่บนหน้า ไม่ใช่สิวนะทุกคน มันคืออีสุกอีใส แล้วก็มาเป็นตอนเกือบ 30 คนเรา ตอนเด็กๆก็ไม่เป็น